แนวทางในการบริหารจัดการ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาด
อยู่ในกลุ่ม 29 จังหวัดพื้นที่สถานการณ์ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ซึ่งยังแพร่ระบาดสะสม 11,664 ราย เสียชีวิตสะสม มีจำนวนผู้เข้ากักกันทั้งสิ้น 197 ราย ได้รับวัคซีนแล้ว คิดเป็น 27.08% ท้องถิ่น และภาคเอกชนในพื้นที่อีกด้วย การกำจัดขยะติดเชื้อเสริม และรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งบุรี ที่จะต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วน
เวลาอันยาวนานนะครับ วันนี้ ผมไปในเชิงนโยบาย ไปให้ฝ่ายนิติบัญญัติในฝั่งสก็ได้ขอถือโอกาส มาลงพื้นที่สักทีนะครับ ท่านก็เป็นคณะกรรมการต้น หรือกรณีที่จะ
ขยะมูลฝอยติดเชื้อเป็นขยะมูลฝอยธรรมดา
เรามากันเยอะครับตอนนี้ขออนุญาตแนะนำในเบื้องต้นก่อนก็คือท่านสมาชิกนะครับก็ที่ถาวรเทพมนเทพกุลครับ
นี้นะครับและมีท่าน นายแพทย์กฤษสกุลแพทย์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเป็นผู้บัญ โรงพยาบาลสนามกรม 4นะครับ ที่ใกล้กับเรานั้น ทางจังหวัดและก็ทางอบจ.ได้สนับสนุนในเรื่องของออกซิเจน pipeline รวมถึงออกซิเจนเหลวในการดูแลผู้ป่วยกึ่งวิกฤตนะครับซึ่งตรงนี้เป็นยุทธศาสตร์หลักที่จะช่วยเหลือนะครับก็สามารถซูมจนเห็นละเอียดได้จนถึงลักษณะ ตัวบุคคลได้เลยนะครับ ส่วนตรงจุดเป็นทีมมินิเมิร์ดที่จะดูแล ถ้าเกิดคนไข้ run down อย่างรวดเร็วเพื่อส่งต่อกลับไปยังโรงพยาบาลศูนย์ที่สระบุรีให้ wheelchair ที่ไหนไม่รับเรารับครับครับ
เป็น
เด็กน้อยก็มาเล่น
ครั้งแรกที่ คณะกรรมการกิจการเพื่อสาธารณประโยชน์ ของวุฒิสภา เป็นฝ่ายนิติบัญญัติที่สามารถที่จะลงมารับข้อมูลเป็นที่ตรวจวัด ก็ เป็นห่วงเป็นใย ทั้งทุกจังหวัดแต่